เนื้อหาของคลิปนี้เป็นภาพบรรยากาศนะหลังจากที่ถวายพระพุทธรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถวายทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็อยู่ใน ขั้นตอนของการถวายปัจจัยแด่สงฆ์นะคะ คุณผ่องพิศพร้อมครอบครัวนะคะ ในภาพก็มาพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะ ผู้จะทำคลิปก็พยายามเก็บนะบรรยากาศภาพ งานให้ได้มากที่สุดนะคะนำภาพให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาหลังจากนั้นนะคะ พระอธิการจักรีปัญญาธโรนะก็ มอบของที่ระลึกนะคะ เป็นพระพุทธรูปนะเป็นพระพุทธชินราช เป็นรุ่นเดียวกันกับพระประธานนะปลุกเสกพร้อมกันนะคะ พระอธิการจักรีแจ้งว่าแบบนั้นนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือ กรวดน้ำนะคะ กรวดน้ำแผ่ส่วนกุศลนะคะ นำภาพให้ทุกท่านนะคะ ได้น้อมจิตน้อมใจนะ รวมกับท่านเจ้าภาพก็คือคุณผ่องพิศมณีระพีพัฒน์นะคะ และครอบครัวนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ